ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการ ดาวน์โหลด Windows 7 Gamer Edition 64 bit นะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปให้ไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ก็ เป็น Windows 7 นี่แหละนะครับ แต่ว่าก็จะ ทำออกมา support กับเกม ก็ลองไปอ่านพวกนี้ดูนะครับ ผมก็ขี้เกียจนะครับ มันเยอะ นะครับ แล้วก็ มันก็จะเป็นไฟล์อย่างนี้มาให้เรานะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 6 part นะครับ วิธีดาวน์โหลดก็มีแล้วแหละ ก็เผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ดาวน์โหลดให้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำการดาวน์โหลด part แรกนะครับ มันก็ดาวน์โหลดเหมือนกันทุก part แหละครับ แต่ว่า ผมจะมา ทำให้ดูว่ามันดาวน์โหลดประมาณไหนนะครับ รอนะครับ ไม่ต้องใจร้อน กด skip ครับ โอเคครับ ตรงนี้ปั๊บแล้ว ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ part หนึ่งเนี่ยจะมี 500 MB นะครับ 6 part ก็ประมาณ3กิกได้นะครับ นะครับผม6กิกนี่ก็ประมาณ3กิกได้ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ นะครับ ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็รอ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ เปิดมันมานะครับ ผมก็จะไม่โหลดให้ดูนะครับ ก็ขออภัยด้วย นะครับ แต่ว่าโหลดอย่างเนี้ย6 part นะครับ ก็ประมาณ3กิก นะครับ ก็เพราะว่าเน็ตผมมันช้านะครับ โหลดไปก็เนี่ยครับ 5 ชั่วโมง อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็สำหรับใครพอเป็นแนวทางนะครับในการ หา ดาวน์โหลด Windows นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Windows 7 Gamer Edition 64 bit นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม